เออ เอาขันมานำเลยย่าเอ้ย เออ เอาน้ำเสิร์ฟ อันนี้มันหกนะย่า มันหก ต้องใส่กะละมัง แม่ แม่ หิวละสิ กิน กินเข้าไป ขอบคุณคุณแม่อะไรเนาะ เดี๋ยวแม่ดาต้องดูในไลน์เนาะ แต่ในไลน์เป็นภาษาอังกฤษนะ ขอบคุณเด้อนะคะ ที่เมตตาสองแม่ลูกเนาะ รำก็ซื้อมาแล้วสามกระสอบ มาดูสิลูก เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน เออ กลัวแต่ไม่ได้กินนะ นี่ นี่ นี่นะ เอา กินเข้าไปลูก หมากขี้ดา ไปซื้อข้าวเกลืออย่างนี้นะ
มา
เออ
โอ้ ต้องเอ็ดที่เกลือหมู
เออ
มันต้องได้สองอ่าง
แม่น น่ะ มันได้กินง่าย มันก็มีแขนพร้อมนะ
สวัสดีค่ะ ไปเอาข้าวลงไปหุงก่อน ไปขึ้นไลฟ์สด ไลฟ์สดไปถึง
ติดคอไหมบุญรอด ค่อยๆ กิน ค่อยๆ กิน เออ แม่ มันจะติดคอเอา ค่อยๆ กิน โหแม่บุญเหลือนี่กินแบบไม่หยุดเลยนะ กินแบบโอ้ บุบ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 เข้า กอไผ่มันก็จะได้โต อยู่ใกล้น้ำแล้ว ดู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  ดูกินน่าอร่อยอร่อยมากเลยนะ
บ่อ้วนมื้อใดก็อ้วนมื้อนี้ละ
ยำหินเม็ดบักไงนะ
ความมัน
เพชรกับเพชรสิยำหินอีกโอ้
เพชรกับเพชร
อันนี้ต้มจืดเหรอ เสียงโทรศัพท์ไป
ของข่อยอยู่นี่มันหมดนี่มีแต่ของปลอมนะยังวะ
นึกว่ามันยังอยู่
บอ
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง
แค่ปองมันก็ออก แบบไหน เออน้ำจากก็ออกแล้ววัน
ยากมันเสียบอก
เขาบ่ทอนมือดอก
ป้าดคุณรถทำไมเธอเต็มจอจัง
เต็มตัวมันมาตั้งใส่หน้าคนเนาะ
บ่ได้บ่ได้ บ่เห็นบ่ได้กับข้าวก็บ่เห็น
กล้องผู้ใดรู้นี่
ได้ผู้เดียว จะตั้งคัด
เลย
อ่า
เลยอีกอย่าง
อยู่มุมนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เปิดในสั่นเนี้ยสลัมล้างมือแล้วก็ยังมันอยู่
จ้า
คุณน่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณน่ะ
ใครมา
ลุงพันน่ะนะ
หืม
ลุงพัน ไทยบ้านนอกไงนั่นเขานั่งสัมภาษณ์กันอยู่นะโอ้ยยายนี่ก็ได้
เอ้า ใครมา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยมือนี่ฮะแต่งตัวสวยได้มือนี่นะ
ฮะ
แต่งตัวสวยตัวรอใครคนใดคนหนึ่ง
เขาแต่งตัวสวยได้มือนี่นะ
แต่งตัวสวย เขาหมายถึงเขาแต่งตัวสวยป่ะ ฮะแต่งตัวสวยรอเหรอ
ไม่รู้นะว่าพี่มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยชนเลยชนเลยงานนี้
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปกินข้าวแอบไปกินข้าว
เอา เอาแอนเอาให้ เอาให้อ้ายเนี่ย
เอาถือให้เขาด้วยถือให้เขาด้วย
มาหอดแต่เหิง
หืม
มาหอดแต่เหิง
เดี๋ยวเหิม
ตอนก็นี่แหละหวัง2-3 นาทีนี่แหละ
ไปกินข้าวนะตำมะฮุงถ่าอยู่
รอน้องดาด้าอยู่
โอ้ยถ่าให้
เราก็ยังไม่กินเดี๋ยวกินด้วยกันเลยนะให้
เบิ้ง
ครับผม
ดาด้าตำส้มตำ
สัมภาษณ์
ถ่าให้มานี่เบิ้งแน่ผมงอกเบิ้งแล้วนี่
เลย
<laughs> อันนี้ก็งอกคือกัน
เจ้าไปเบิ้งแน่หมหู
บอก
กับเจ้าน่ะโดกโดกลูกมัน
บอก
เออ
แต่ตอนนี้เอามาตำเบิดแล้ว
เอาแล้วคู่หูนี่ก็ปะทะกันแล้ว
สุขกายสบายดี
ไม่ได้เป็น
สำบายดีที่ฮอดแต่เจ้านั่นล่ะ
ไอ้
ค่อยก็เบิ่งเดือนอยู่คู่มือ
เอ๊ะทำไมต้องเช็ดน้ำตาด้วยดีใจใช่ไหม
ร้องไห้นะ
คุณด้าเราให้จริงด้วย
มาเพจตำ
ไม่ได้
อ๋อมันเผ็ด
<laughs> แต่
เราไม่มีที่นอนนะเนี่ย
ฮะ
เพราะบ้านเขาเรายึด
เขาไม่มีที่นอน
เก็บข้าวเปลือกแล้ว
ไม่เป็นไรห้องดาด้ายังว่าง
เอ้ย
นอนคนเดียวด้วยหนาวก็หนาว
เอ้
นี่แหละคำตอบอยู่ตรงนี้แหละ
ย
ขอบคุณหลายๆ
FC พูดกองไว้ตรงนี้นะไม่ได้ไปไหนนะ
ครับ
ค่ะเขาคุยกันเล่นค่ะ
โอ้ยน่าได้
อ้าว
อ้าวมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญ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 
เชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับ
ยายสมอนไปเลย
เอาเร็วเร็วยายสมอนครับเฟรมยายสมอนครับเฟรมเลยเร็ว
ที่รัก
จ๋า
คิดถึงยายไหม
นาน
อ่ะยายมานั่งนั่ง
คิดฮอดแล้วยายเอ้ย
เอายายไปเลยยายไปเลย
เออ
ยายไปเฮ้ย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 
ต้อนรับอย่างดียายสมอนไม่ได้ตามเด้อ
เอา
จ้า
เดี๋ยวเอามาให้เขากินด้วยใช่ไหมเนี่ย
โอ
แล้วแต่
้
เอาแล้วแต่
บินตรงมาจากญี่ปุ่นโบคุณยายเนี่ยมาจากญี่ปุ่น
มาจากบ้านเฮานี่แหละ มีอันนี้อีกแล้วคอยสิกลับบ้านได้บ่
อะไร นะ
ว่า
ครับ
บึ้มบึ้มเหรออ๋ออยู่นี่ยาเหรือมั้งสงสัยอ่ะ
นี่อีกแล้ว
เจ้าไปกินหยังมาเจ้าขึ้นรอแท้
อันเน่ ปากหวานอีกแล้วปากหวานอีกแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วลูก
มี อย่างสิคอยให้สิให้คอยเฮ็ด <laughs> สิพาเอาเวียกตัวใดให้คอยนี่
แต่นั่นนะ
หลายหลายหลาย
เสียงหวานๆมาแต่ไกลนี่
หลายคัก
เรามองมาแต่ไกลเราเห็นทางอัน
บอกกินฮอด กินไหมนี่
น้องแอนรถเราหรอว่าโอ้น้องแอนเราอันนั้นขึ้นงามขึ้น
กินไหมที่รักจะเอาช้อนมาให้ กล้ากินไหมนี่
ฮะ
ฝีมือยายสนวนไม่ได้ใส่พริกไม่ได้ใส่อะไรเจ้ากล้ากินไหม
เออสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม
คนเหรอ
ว่างนะ
ให้พี่ทานเถอะให้พี่กินเถอะพี่อิ่มน้องก็อิ่มแล้ว
เวลา เห็นงานหลายๆเขาเลยกินฮอดเจ้ากินข้าวกับบ่ลง
บอก
เอ้ยแต่สามจาน
บอก <laughs> โอ้
ไปไปไปกินข้าวเถอะ
ก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าที่แรกว่าจะไปอันนั้นนะแต่ว่าพัดมัน7
กินข้าวยังบ่อิ่ม
โมงแล้วเนาะเราก็เลย ออกมามัน
เป็นไง ขายของดีบ่
เดินทางจากนครมาสกลมันก็90เนาะ สกลมาพังโคนก็80
เอาคันไหนมา
จากพุ่นมา28มานี่ก็232 กิโล ก็
ไกล
จอดเนี่ยพักเนี่ยหั่นล่ะ
เจ้ามาทางนี้ใช่ไหมขึ้นเขาวง
อืม น้องแอนมีผ้าห่มกับหมอนไหมถ้าแต่งไปให้อะไรอะไรลุง อะไรแต่งให้ลุงอะไรไก่ งง เกี่ยวอะไร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ ปูพรมนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ขอบคุณทีมงานบ้านสรศรีนะคะ ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ปานนะคะ ที่เป็นผู้นำช่วยพาทำนะคะ ให้เสร็จนะคะ งานนี้เนาะ
ยังไม่แล้ว ดารายังไม่แล้ว
ได้อะไรล่ะนั่นน่ะ ส่วนสัตว์เงินสัตว์ทองก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย สวยเนาะ เดี๋ยวเวทีอะไรนะ เวทีพานบายศรีมาก็จะสวยนะคะ เอาจำปีมาหาแม่บ่ลูก อ้าวมาทั้งจำปีจำปาเลยแอบอะไรลูกจำปา หึแอบอะไร แอบอะไรจ๊ะ เล่นซ่อนแอบบ่ เอาอย่าตบกันสิลูก อย่าทะเลาะกันรักกันไว้นะ นะอย่าทะเลาะกันนะ
แมวเจ้าตัวนะ
สี่ตัว
ที่เลี้ยงอยู่นะ
เออ
โอ้โห
ว่าไงลูกว่าไงจ๊ะ